ใครได้ลองกิมจิสดหมูกรอบเจจานนี้ รับรองได้เลยว่าต้องติดใจกันสุดๆ อร่อยมากบอกเลยจานเดียวไม่พอ พามาเปลี่ยนบรรยากาศกินเมนูเจแบบติ่งเกาหลีกันบ้าง แต่ละเมนูนี้เด็ดๆทั้งนั้น
ผมนี่แทบจะฟินเลยล่ะครับ
วันนี้มากินที่ร้าน sukishi
น้องครับมีเมนูเจแนะนำไหมครับ
มีค่ะคุณพี่ มีชุดอิ่มเจสไตล์เกาหลีอิ่มใจนะคะ
พี่เห็นแล้วแทบจะกลืนน้ำลายเลยล่ะครับ
เชิญค่ะ
ว้าว เมนูมาเสิร์ฟแล้ว
เมื่อกี้พี่เลือกทุกชุดในเมนูเลยล่ะครับ
ดูคิมบับหมูกรอบเจ
แน่น
แน่นๆเต็มคำจริงๆครับ นี่แหละเมนูเด็ดที่ต้องติดใจกันแน่ๆ
กิม
จิสดหมูกรอบเจ
หมู
กรอบเจหอมๆพันด้วยกิมจิ
เด็ด
แบบนี้น้องครับพี่เบิ้ลอีกหนึ่งเมนูนี้ก็เด็ดเต้าหู้ยัดไส้ราดหน้าทรงเครื่อง
เม เตา
ใครสังเกตดีๆจะเห็นธงปักอยู่ด้วย
ทางร้านใช้วัตถุดิบอาหารเจจากมิซีโร่ค่ะ
ว่าแล้วทำไมหมูกรอบเจถึงกรอบหอมมากใครชอบเมนูเซตไหนก็สั่งมาได้เลยครับ
ใคร
แลกซื้อเครื่องเคียงเจราคาพิเศษสูงสุดถึง
รถ
45% เลยนะครับ โอ้โหขอบอกเลยครับ ทานเจปีนี้นี่ฟินจริงๆ มาลองกันนะครับ ผมขอตัวไปกินก่อน